สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามากินข้าวปั้นนะคะที่ถนนสายวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะคะก็จะเป็นข้าวเจ้านึ่งอยู่ในถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยไชโป๊สับนะคะไชโป๊สับก็จะเค็มๆนิดนึงนะ จะไม่ได้ออกหวานนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยงาขาวคั่วค่ะโอเคใส่ไปเลยหอมๆแบบนี้เลยนะคะก็ แป้งเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะเป็นสีธรรมชาติด้วยเนาะ แล้วเราก็โรยด้วยน้ำตาลอ้อยนะคะเคี่ยวแบบนี้เลยค่ะชอบหวานมากหวานน้อยก็จัดเต็มได้เลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวลำปางนะคะก็แวะมาที่ถนนสายวัฒนธรรมได้นะคะเป็นตลาดทุกวันศุกร์เนาะ มีขนมหลากหลายนะคะมีอาหารมากมายเนาะก็ถ้าแวะมานะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ ถนนสายวัฒนธรรมกันเยอะๆนะคะ เปิดเวลา 4 โมงค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย